สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็พบกับแจ๋วหวานเจี๊ยบ แล้วก็ทหารพรานสมไทยครับ
ทหารพรานสมไทยครับ
วันนี้แจ๋วก็เพิ่งว่างจากภารกิจครับเพื่อนๆ แจ๋วก็จะมา ถวายสังฆทานครับ มาทำบุญถวายสังฆทาน เนื่องใน โอกาส วันเกิดครับเพื่อนๆ แต่ว่าย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังวันเกิด เพราะ วันที่ ตรงกับวันเกิดแจ๋วนั้น แจ๋วภารกิจเยอะเหลือเกินครับ ไม่ว่างเลยครับเพิ่ง มีเวลาว่างได้ มาถวายสังฆทานวันนี้ครับเพื่อนๆ
ครับภารกิจเยอะไม่ค่อยว่างครับวันนี้ก็ยัง
เยอะนะพี่นะใช่
ติดภารกิจครับแต่ว่า ฝากเพื่อนไว้ก็เลยมาทำธุระก่อน
ครับ ในการ ทำบุญครั้งนี้แจ๋วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ กับแจ๋วครับ สังฆทานนี้ก็มี นม กาแฟ ผงซักฟอก ยาสีฟันแปรงฟันแล้วก็สบู่ครับเพื่อนๆ ก็เป็นของที่ พระท่านจำเป็นต้องใช้ครับ แจ๋วก็เลย <laughs> พาพี่ ทหารพรานสมไทยมาด้วยครับเพราะแจ๋วถือมาคนเดียวไม่หมดครับ
ครับผม
หลายชุดครับเพื่อนๆ นี่ครับ แจ๋วก็เลย พาพี่สมไทยมาถวายด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ ได้ทำบุญร่วมกันเลยนะคุณพี่เนาะ
ครับผม พอดีก็ เข้าเวรอยู่นะครับก็เลยฝากเวรเพื่อนมาเพราะว่า
ครับ
ภารกิจเยอะช่วงนี้ ทุกวันก็ไปแต่ป่าเนาะเพิ่งกลับมาเมื่อวานก่อนครับผมมาถึงก็มา
ใช่ครับคุณพี่
อยู่ในฐานแล้วก็สับเปลี่ยนกันเป็นเวร
ครับ
ครับ
เรากลับมาอยู่ในฐานเราก็ไม่ได้ว่างนะคุณพี่เนาะเพราะเราต้องเข้าเวรทั้งกลางคืนกลางวันครับ
ไม่ได้ว่างครับ ครับต้องดูแลความปลอดภัยให้กับฐานแล้วก็มี
ใช่ครับ
ทำหน้าที่เป็นชุดเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่างครับผม
ครับ
เพื่อดูแลป้องกันฐานของเราเอง ช่วงนี้ก็ เหตุก็ข่าวไม่ค่อยดีเยอะก็เลยต้อง ระวังตัวเป็นพิเศษครับ
อุ้ยมานี่แล้วอุ้ย
มีเวลาพวกผมก็จะ มาทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเนาะ
ใช่ครับคุณพี่โอ้โห อุ้ยน่ารักมากเลย น้องวิ่งตามมาครับเพื่อนๆ
อย่างนี้แหละ ไปไหนไปไหนเห็นก็วิ่งกัน
ตุยนุยมากเลย อ้วนจ้ำม่ำไปวิ่งเล่นก่อน
นี่มา นี่คนนี้ก็ตามมาด้วยเนี่ย
วิ่งเล่นก่อนนะ
นี่คนนี้ก็มาด้วย
เดี๋ยวพี่ถวายสังฆทานก่อนแป๊บนึงนะหนูไปวิ่งเล่นคอยก่อนเลย
ไปพาน้องไปวิ่งเล่นก่อน
น้องไปวิ่งเล่นไป ไป น่ารักมากเลย หนู โบโบ หนู ตัวเล็ก
มาก็ตามมาอย่างนี้แหละ
ตัวเล็ก ตามมาเลย
นี่มา
นี่ครับ โบโบ น้องโบโบก็ตามแจ๋วมาครับ
ไหนไปไหนแล้ว
ดูครับดูครับไปหยอก พี่สมไทยแล้วครับ
โอ้มาเลย
<laughs> อ้วนมากเลยครับพี่
จำมั่มขนาด
เนาะ โอ้โห
กินจุแล้วเลย
กินเก่งนะครับพี่นะ
ครับ
น้องเป็นผู้หญิงครับ
โอ้กำลังซนเลย
กำลังซนเลยนะ
เอาลงมางั้น
ไป
ไป
วิ่งเล่นก่อน
ตามพี่เขา
ไปแล้วครับ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิโพธิยามิ
พุทธังอภิโพธิยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิโพธิยามิ
ธัมมังอภิโพธิยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิโพธิยามิ
สังฆังอภิโพธิยามิ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปติ
ปฏิปติ
บูชายะ
บูชายะ
ตักได้เลย เอาสมชายเข้าที่ เอาพนมมือเอาว่านโมอีกสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มะยังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณทายะ
ลักขณทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นัสหะ
นัสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณทายะ
รักขณทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสหะ
นะสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีรา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขันธายะ
รักขณทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสหะ
นะสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีรา
ศีลา
นิยาจามะ
นิยาจามะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าไปสามหน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิชิตัง อามาปะเต
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา กาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา ทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะประมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมา สีรังวิโส ทะเย จิตขึ้นไปถือพนมมือไว้ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนทยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกษุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิกันหาตุ
ปฏิกันหาตุ
อัมมหากันเจวะ
อัมมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
การกตานัง
การตกานัง
ทีกรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานานี้
สังฆทานานี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ให้เจ้าของ
ให้เจ้าของ
ที่เขาร่วมสังฆทานมานี้
ที่เขาร่วมสังฆทานมานี้
ขอให้เขามีความสุข
ขอให้เขามีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ในผลงาน
ในผลงาน
ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้
ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ให้เจ้ากรรมนายเวร
เทพเทวัน
เทพเทวัน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณที่นี้
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัฒเมธานัง
อาสาวกยาวหัง
อาสาวกยาวหัง
นิพานัง
นิพานัง
โหตุ
โหตุ
สาธุ โอเคมา โอเคไป
เราต้อง กิน
โยนไม่มาไม่ต้องให้หรอก ไม่ลงมา
นั่นก็มาประเคนทีเดียวเลย
ไปหา
ไปฝากให้แต่แอบ
ยกมาเลย
มาประเคนเลย
เดี๋ยวฝากไว้ให้นี่พ่อครูทุ่มด้วย ให้หลวงตานี่หลวงตาได้มีใจ
แพ็กกระซอยแดง
อายุนะสุขังพลังนะ
ฝากไว้ให้
มาไหนแล้วนี่ชลบุรี
ท่านเจ้าคุณไทยเคียว อ้าวตรวจน้ำครับ
ตั้งใจกรวดน้ำ
จับต่อครับ ครับ
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัญจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
อายุวัตตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโร
กพยาเวราโสกา
สันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทนังลาภังโส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสัตวาสาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติพระวันตุเต
เอาลาพระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
วาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อ้าวขอให้เจริญเจริญนะทุกคนทุกคนนะให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะให้มีโชคมีชัยแก่ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่
กายสบายใจครับผม
ครับวันนี้ก็ได้ทำบุญถวายสังฆทาน เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็รู้สึก สบายใจมากเลยครับรู้สึกมีความสุขครับ โอเคเนาะ
ครับผม รู้สึกโล่งใจเนาะรู้สึกแบบ
ครับ
ใจแบบ สบายเลย มีความสุข เพราะว่าอยู่ที่นี่เราก็ เวลาอยู่ในฐานก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ครับพี่
มาแค่ไม่กี่วันส่วนมากก็จะอยู่ในป่ากันตลอดครับ วันนี้ก็ได้เวลา ว่างภารกิจ นิดหน่อยก็เลยชวนกันมาทำ ถวายสังฆทานครับผม
แจ๋วก็ขอให้ บุญที่ได้ทำวันนี้ ย้อนกลับไปหา ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านได้ ร่วมอนุโมทนาบุญ มากับแจ๋วด้วยนะครับ ขอให้ท่าน จงมีความสุขความเจริญ ในชีวิตในหน้าที่การงาน
ปรารถนาสิ่งดีๆสมหวังดังตั้งใจครับ
ครับ เดี๋ยวแจ๋วกับพี่พรานสมไทยก็จะต้อง ขอตัวไปปฏิบัติภารกิจ
ไป ครับผม
อีกแล้วครับเพื่อนๆสุดท้าย
<laughs> นี่ก็จะเอา น้ำนี้ไป
ไปกรวดแล้วพี่นะเราต้องเอาน้ำไปกรวดด้วยครับ
ครับ ครับผม
ครับ
นี่ครับ <laughs>
สุดท้ายนี้แจ๋วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงเลยครับที่ท่านได้ ร่วมอนุโมทนาบุญในการถวายสังฆทาน ในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้แจ๋วก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ก็ลูกเจ้ามันเหน่งโกนเลยก็ยับ เออ เออ เดี๋ยวเหน่งโกนเลย